เขาบอกว่าบานแรกเนี่ยคือสระว่ายน้ำแห่งนี้หมอ
ยังไง
สะส้นตีนเฮ้ยผู้รับเหมาเฮงซวย
โอ้ยอ้าว ยังไงอย่าง chandelier อันเนี้ยเราเห็นมาเยอะแล้วนะ
อันเนี้ย
พวงนี้เหรอมันล้านอยู่แล้วอ่ะแต่มันกี่ล้าน
ผมไม่ได้ซื้อที่อิตาลีผมซื้อที่จีน ตัวนี้ตกแค่400,000
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
ทุกครั้งหลังใช้ไป3 เดือน 1 ระบบจากุซี่ไม่ทำงาน 2 น้ำจะรั่วลงไปห้องน้ำข้างล่างคุณดูความทุเรศนะ
ทำไมอ่ะ
มีสายน้ำอุ่นกับสายน้ำร้อน
อ๋อคือเวลาจะแช่ต้องทำอย่างนี้เหรอไม่
อ๋อคืออย่างนี้เลย
คือคนชอบไปพูดนะหมอสุนิล
คือ อุ้ยคฤหาสน์ร้อย
หมอสุนิลบ้าน
มันดูเป็นร้อย
ล้าน
พันเป็นพันล้านสาธุใครวันนี้มีพันล้านแล้วเอาเงินมาให้กูมาซื้อนะกูจะขายให้เวลานี้เลย
สวัสดีครับชาวเคหสถานบานปลายทุกท่านครับดูนี่ ด้านหลังผมนี่วันนี้เรามาอยู่กันที่คฤหาสน์ที่ใหญ่โตมโหฬารมหึมา มหัมตาใหญ่โตขนาดนี้แน่นอน ว่าเราต้องมากับสินค้าสุดพรีเมียมอยู่แล้วครับ <laughs> สีทาบ้าน TOA Organic Care เอางงเลยนี่คือสีทาภายในที่พรีเมียมแล้วก็ปลอดภัยวันนี้เรามาแนะนำให้กับคนรักบ้านครับเดี๋ยวนี้นะครับผมเห็นว่าอะไรๆนี่มันก็ต้องออร์แกนิกใช่ไหมครับอ่ะอย่างง่ายๆพวกของกิน
ของใช้อาหารเอ่ยครีมทาหน้าเอ่ยเครื่องดื่มเอ่ย
ออร์แกนิกกันหมดเลยและไม่น่าเชื่อ สีทาบ้านนี่ก็ต้องออร์แกนิกด้วยนะครับใครมี plan ที่จะทาสีบ้านใหม่เลือกนี่เลยครับ TOA Organic Care ครับคือผลิตภัณฑ์นี้เขาออกแบบมาพิเศษให้กับทุกคนในบ้านคือได้อยู่กันแบบปลอดภัยทาสีไปก็หายห่วงสี TOA Organic Care เนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำอะคริลิกครับแล้วส่วนผสมเนี่ยมาจากพืชแทนปิโตรเลียมเป็นสีที่ได้รับมาตรฐาน USDA ในสหรัฐอเมริกาครับเป็นรายแรกๆแล้วก็รายเดียวในไทยเลยครับที่สำคัญพอทาปุ๊บกลิ่นเนี่ยมันจะอ่อนมากทาปุ๊บคุณสามารถเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบว่ากังวลเรื่องกลิ่นเหม็นเวียนหัวอันนี้ไม่มีแถมยังไม่มีสารก่อภูมิแพ้ด้วยครับอันนี้ work มากเพราะว่าผมเป็นอยู่และยังเป็นรายเดียวที่มีไมโครเบน ไมโครเบนคืออะไรคือมันจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียรวมถึงไข้หวัดใหญ่เอาสายพันธุ์อะไร A B มือเท้าปากยังไม่พอสีตัวนี้ยังมีการลดสารฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศด้วยพูดง่ายๆก็คือสารก่อมะเร็งนั่นแหละและที่สำคัญครับสีตัวนี้นี่เช็ดล้างง่ายมากนะครับอย่างพวกรอยคราบกาแฟหรือว่าคราบมือเวลาเราเท้ากำแพงนี้เช็ดออกง่ายครับหลายๆครอบครัวอย่างครอบครัวผมเนี่ยมีเด็กเล็กใช่ไหมมีผู้สูงอายุหรือบางบ้านเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้หมดห่วงเลยเรื่องของภูมิแพ้เพราะว่า TOA Organic Care เนี่ยได้รับมาตรฐานความปลอดภัย Sensitive Choice จากประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับ ดีขนาดนี้แม่ก็ต้องซื้อมาทาบ้านที่เรารักแล้วละครับ ถ้าใครสอบถามข้อมูลอยากแบบมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรไปเลยครับที่ Line Official Account ของ TOA นะครับ แอดนะ @toa-paint นะครับ หรือว่า Facebook Page ของ TOA ก็ได้ facebook.com/toapaint ครับ หรือง่ายๆ เอาเนี่ยเดี๋ยวเราเอาลิงก์ให้แล้วกัน เดี๋ยวเรามีลิงก์ในแคปชั่นนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย หรือว่า top comment ด้านล่างเนี่ยเอาบนสุดเลย สะดวกขึ้นไปอีกก็เอาไง เอาเดี๋ยวเรามีสแกน QR code ให้ สแกนไปเลย แต่ตอนนี้ ต้องรีบเข้าไปแล้วล่ะ เพราะคนนี้นี่กว่าจะล็อกคิวมาได้นะครับ ซุ้มประตูเนี่ยใหญ่กว่ารีสอร์ทที่ผมไปพักอีก แล้วดู วันนี้รับรองว่าสำลักความบานปลายแน่ ไป
โจ้โจ้ โจ้โจ้ตื่นยังครับพี่ เขานอนอยู่ครับเขาไม่ตื่น
ฮะ ถ้างั้นเราต้องเงียบๆอย่าไปกวนเขา
ทีมงานติดต่อมาเขาบอกว่าเขาเริ่มทำงาน
ครับ
5 โมงเย็นเป็นต้นไป
และนี่มง
เที่ยง
ถ้าวันนี้เราจะเป็นการทัวร์บ้านโดยใช้ประสบการณ์บานปลายของเราที่มีมาตลอดเป็นปัญหา
ใช่ ครับ คนนี้ต้องเกริ่นก่อนพี่เผื่อคุณผู้ชมบางคนไม่รู้จัก
ครับ อ้าวไหนเขาเป็นใคร
แต่อาจจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ดังในโลกออนไลน์คนนี้นี่เขามาจาก ประเทศอินเดียนะเสื่อผืนหมอนใบนะ
โอ้
จนตอนนี้นะ
โหร่ำรวยมหาศาล
เหลือแต่หมอนเสื่อหายฮะ
โอ้ยคลาสสิกอ่ะ
แต่ทุกวันนี้
คลาสสิกอุ้ยเงินทั้งนั้น
ขี้มูกแคะเล่นครับ
ไอ้นี่ดีไอ้ขี้มูกนี่ดีขอผมชอบเขาชอบขี้มูกเอ้ยเช็ดยังเนี่ย
ไม่มี ชอบอ่ะ ชอบอันนี้ เล่นละเอียดด้วย
เล่นละเอียด
ไม่แล้วคือวันนี้เขาเป็นหมอฟันไงแล้วก็เป็น TikToker อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอ้ถ้าหมอฟันดาว TikTok นี่ใช่แน่
โจ้โจ้คุณเคยดูไหมโจ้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 
อ๋อต้องโจโจ้เหรอ แรปเอง
ใช่
โจโจ้
ไม่ใช่แล้วอันนี้นี่ผมว่าคูณ15 เท่าเพราะว่ารั่วกว่าแรปเอกอ่ะตีตรงนี้กันเลยสระว่ายน้ำตรงนี้มา
ฮะบานแรก
บาทแรกเลยคุณหมอ ครับก่อนอื่นต้องถามเลยว่าที่ตรงนี้
ครับ
ได้มาได้ยังไงครับ
ได้มาได้ยังไงครับคุณหมอครับ
โจ้โจ้ครับคือตอนก่อนอื่นนะผมขอบอกโจ้โจ้ว่าตรงนี้
ผมซื้อที่นี้มาคือ 25 ล้าน ครับพี่ โอ้โห โอ้นี่รับ react ด้วย
คุณหมอเหนื่อยไหมครับคุณหมอเหนื่อยไหมครับที่แบบว่า
คุณหมอไม่ต้องห่วงหมอห่วงมือก่อนตอนนี้ถ้าถาม
เหงื่อกูมาแล้วไม่งั้นเราก็จะ
ตกลงนี้คุณตีเท่าไหร่
15 ล้านต้องมี
โอเค
ตรงนี้
15 ล้านครับสำหรับสระว่ายน้ำครับไป
บาทแรก ตีเองแล้ว
ตีเองแล้ว
เยี่ยว
เฮ้ยนี่ไงล่ะ
โอ้ยตื่นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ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 เห็นกล้องปุ๊บก็คึกคักปั๊บเลย
โอ้โหเคหสถานบานปลายเคยดูไหมไม่เคย
เคยดูวันก่อนคร่าวๆแบบนิดๆแป๊บๆหนึ่งอะไร
ก่อนที่เราจะมาใช่ไหม
ใช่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 นี่คันไม้คันมือคันตีนมานะมาตั้งนานหลังจากนิกกี้ดีเจภูมิมาเปิดนะ
ยังไง ไม่คันตี ครับ
ก็เป็นนายนี่แหละมันต้องดังระเบิดเที่ยวนี้
มันต้องดังระเบิด
นี่ 500 ล้านวิว
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เออไม่น่า
เอ้าก็ถ้าคนดูทั่วโลกอ่ะ
เอาเร็วเดี๋ยวหมอหัวใจวายเร็ว
เอา เอาตรง
ไม่
เหนื่อยแทน
นี้ก่อน
ไหวเอาสู้เอาเลยอ่ะ
เขาบอกว่าบานแรกเนี่ยคือสระว่ายน้ำแห่งนี้หมอ
สะ ยังไง
สะส้นตีนเฮ้ยผู้รับเหมาเฮงซวย
โอ้ยอ้าว ยังไง
คือเราทำบ้านเนี่ยมันเมื่อ13 ปีที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคทองของโมเสกหันไปซ้ายไปขวาก็โมเสกหมดเราเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันหรูหราหมอสุนิลจัดหมดทุกอย่างค่าโมเสกหมดไปเกือบ2 ล้าน2 ล้าน
เฉพาะโมเสกนะเฉพาะค่า
เฉพาะโมเสก
ยังไม่ได้ทำอะไร
โมเสกนะ
สมัยก่อนนะเวลาพูดกับเพื่อนนะเขาบอกหมอสระว่ายน้ำลูกหนึ่ง2 ล้าน
กูจะตีนถีบแม่ง
ใครจะไปเชื่อ
สระว่ายน้ำอย่างเดียวกูหมดไปเกือบ10 ล้าน สุดท้ายไปได้อะไรป่ะได้เป็นของ Made in China หมด
อ้าว
ก็และเป็นบริษัทชื่อดังของประเทศไทยด้วยน้ำใสเฉพาะวันที่มันมาล้างสระขับรถออกไปปุ๊บผ่านมาตอนเย็นสระขุ่นทันทีแล้วมัน
กี่วัน นี่คือรอบแรกนี่เฉพาะรอบแรก
รอบแรกแล้วมันบอกว่าทำบ่อเล็กเป็นบ่อจากุซี่เป็น
ไอ้จากุซี่นี่ไงมาดูจากุซี่มาดูจากุซี่
อาจจะ มาดูจากุซี่มันบอกเป็นระบบน้ำอุ่นแล้วมีบ่อพักสุดท้ายเป็นบ่อคลอรีนเพราะว่า
น้ำเนี่ยไม่สระมันลืมเดินท่อจากสระตัวนี้ไปบ่อพัก
คืออ๋อเหรอระบายไม่ออก
แล้วสุดท้ายมันบอกเดินลอยไหมกูบอกพ่อมึง มันซ่อมไปซ่อมมาซ่อมไปซ่อม
ไม่จบสักที
แถมไม่พอไม้ที่เห็นนี่
อะไรเป็นไรเดี๋ยวทะลุทะลุไปทำไมอ่ะ
เนี่ยมันแตกแล้ว
ตอนแรกเขาเสนอราคามาค่าไม้สักรอบนี้4 ล้านบาท
เฉพาะนี่นะที่ปูสระนี่นะหมอ
นี่ปูเนี่ย4 ล้านบาทขับรถไปนครนายก
บึงไปเลยนึกว่าตัวเองเก่งตัวเองเป็นซุปเปอร์แมน
ไปเจอลงไม้เขาบอกไม้สัก
ลงไม้
เขาบอกแค่1.5 ล้านบอกว่า
4 ล้านหรือ1.5 ล้านเอง
เหลือ 1.5 ล้านเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะผ่านไป2 อาทิตย์เขาก็ส่งไม้มาล็อตหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ช่างที่ปู ก็บอกว่าหมอสุนิลนี่มันเป็นไม้มะพร้าวนี่มันเป็นไม้มะพร้าว
ไม่ใช่สัก
ไม้มะพร้าว
ไม่ใช่ไม้สัก
อ้าว
โดนต้มแล้วผมละซวยเลยก็ต้องเอาไม้นั้นมาปู
เคไม่ได้
คราวนี้ไม้มันก็เริ่มแตกเรื่อยๆเริ่มแตก
เนี่ ยมันจะล่อนๆอย่างเงี้ย
สุดท้ายเนี่ยเรามาใช้อัน
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อันไหนเอ้ยอะไรวะเฮ้ยไป
นี้นี่
เปลี่ยนแล้วกูไม่รู้จะเข้าตรงไหนเลย
เฮ้ย ไม่รู้เลยตอนเนี้ย
ไม่มีช่องให้แทรกเลยอ่ะ
จบที่ไม้ปลอม
นี่ไง
อันนี้ปูนซีเมนต์ค่ารื้อไม้ส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะอีก 60,000 กับเปลี่ยนเป็นหนี้ทั้งหมด 200,000 ก็ต้องเอานี่ดีกว่าดิ
แล้วนี่เอาไงดี
อันนี้ถูกกว่า
เนี่ย
ไอ้ถูกก็
200,000
จบกว่า
มันไม่ต้องไปอวดรวยใครแล้วว่ากูมีไม้สักในบ้าน
ใช่ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กูไม่กูเข็ดแล้วไม้สักเดี๋ยวไม้มะพร้าวเดี๋ยวไม้นู่นเดี๋ยวปวกขึ้นเดี๋ยวไม้อ่ะเดี๋ยวเสี้ยนเนี่ยจบเลยที
ไม้ปลอมนี่แหละ
เพราะฉะนั้นสรุปรวมทั้งหมดตรง
เดียว
เฉพาะสระนะเฉพาะ
สระนี้
ใช่
สระนะ
ตอนเนี้ย
แล้วสะ
total เท่าไหร่
โทททั้งหมดที่จ่ายไปผมว่าเกือบ20ละ
เยี่ยแค่สระนะเอางี้ที่ดินแห่งนี้นี่ได้มายังไงหมอ
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปเอาอย่างนี้
นั่งคุยในบ้านนะนั่ง
ไป
เอาไปนั่งคุย
คุยในบ้าน
หาที่
ไปนั่งคุย
ไปหา
คุยหา
ไปนั่งคุย
คุยในบ้าน
ที่คุยหาที่คุย
เอาไปนั่งคุยในบ้าน
หัวใจจะวายแทนคุณหมอ
เดี๋ยวเราต่อ EP 2นะครับกับหมอสุนิลนะครับ
สระว่ายน้ำ1 EP
สัปดาห์หน้าครับ นั่งหน่อยมา
มาต่อเรื่องที่ตะกี้พี่เผือกถามตรงกลางคุณหมอ
เอามานั่งเลยมานั่งกลางเลยเอาที่ดินก่อน
ที่ดินเนี่ยนะวันนั้นวันเกิดผมตี 5ขโมยขึ้นบ้านโทรเรียกเพื่อนที่เป็นนายตำรวจที่อยู่คลองตันสน.คลองตันเขาบอกไปเดี๋ยวไปดูกันเขาก็พาผมมาอ้อมมาตรงนี้ก็มาเห็นที่ดินแปลงนี้ที่สวยมาก
ครับ เป็นก้นเป็นแบบอยู่
สุดซอย
เลี้ยวเข้ามามัน
ตรงเข้ามาสุดก็มาเจอนี่เลยแต่ก็เป็นเหมือนมีหญ้าถมเยอะแยะเขาบอกว่าขโมยเข้าจากตรงนี้ผมก็ไปถามบ้านข้างๆว่ามีเบอร์เจ้าของที่ป่ะคุณป้ามีที่อยู่ตรงนี้จริงป่ะเขาบอกจริงคุณป้าขายเปล่าขายคุณป้าเปิดมาตารางวาละ 25,000 แกลืมราคาเท่ากับผมได้1,000 ตารางวาใน25 ล้าน ซึ่งขณะเดียวกันราคาซื้อขายกันในฝั่งคลินิกผมเนี่ยไปแสนกว่าบาทละผมก็บอกภรรยา
ตาโตเลยดิหมอแบบหุ้ย
เรามีเงินตรงนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ยืมคุณแม่คุณแม่ก็บอกซื้อเลยทันทีมึงอย่าไปคิดมากณวันนี้เอาเฉพาะแค่ที่ดินอย่างเดียวเนี่ยตารางวาไปแล้ว200,000
ช้อนเลย
กว่าบาท
10 เท่า 10 เท่า
โอ้ที่ตรงนี้ก็คือเป็นหลายร้อย
มันไม่มีแล้วไงกลางใจ
ไม่มีแล้วใช่
มันไม่ได้แล้ว
คือสมัยก่อนตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยไม่มีคนซื้อหรอกเพราะว่ามันเป็น
พัฒนาการไม่มีแล้ว
under develop
พี่มาแล้ว 25
โอ้ย
ที่
ตอนสร้างบ้าน
ตอนสร้างก็คือสมัยนั้นเนี่ยตั้งไว้ที่โครงสร้าง 20 แล้วก็
ตกแต่ง
เฟอร์นิเจอร์อีก 20 40 บวกที่ดิน 25 4 5 6 65 บานปลายไปอีกสัก 20-30% ก็ไม่เกิน100 คือคนชอบไปพูดนะหมอสุนิล
ไม่เคย อุ้ยคฤหาสน์
หมอสุนิลบ้าน
100 ล้าน
มันเป็นร้อย
พันเป็นพันล้านสาธุใครวันนี้มีพันล้านแล้วเอาเงินมาให้กูมาซื้อนะกูจะขายให้เวลานี้เลย
เออ
ขายทันทีเลย
ประมาณ
สรุปเท่าไหร่60ละ
65 ล้าน 60 70 80 90ตีไป100 นึงแล้วกัน
ร้อยกลมๆร้อยกลมๆร้อย
ร้อยพอดี รวม detail
ตีไป100 ตีไป
กลมๆ
จุกจิกด้วย
100 อย่างห้องนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่โรงแรม Ritz ที่ลอนดอนเวลาเรานั่งเนี่ยเราเห็นเนี่ยรายละเอียดพวกนี้เนี่ยเสาแต่ละต้นหรือไอ้ carving ตัวแรกเนี่ยผมจะเป็นคนแกะเองหมด
แกะเอง
ผมเป็นคนแกะร่วมกับช่างคนแกะมันก็เป็นเด็กบ้านนอกหมด
จริงอ่ะ ไม่เห็นของจริง
มันก็เห็นจากภาพแต่เราเห็นของจริงว่าตัวนี้มันต้องย้วยอย่างนี้นะแค่นี้มิลลิเมตรนะคนนี้มันต้องไปอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องยัดคุณต้องนั่งจับมือเขาทำ
โห
การแกะสลักงานนี้เราสร้างกระจกขึ้นมาก่อนคราวนี้เราจะแกะแผ่นนอกกับแผ่นในให้มันตรงกันได้ยังไง
เอานี่กระจกใสนี่
กระจกใส
คือติดเป็นแผ่นเดียวกันเลย
ข้างนอกประกบเนี่ยเฮ้ยตอนแรกผมนึกว่ากระจกเงา
ข้างนอกประกบ ไม่ใช่กระจกใสฝีมือช่างที่ทำ
มันต้องเป๊ะเลยนะข้างในข้างนอก
เขาซ่อมตรงนี้ 4-5 รอบเขาบอกว่ามันชีวิตนี้ขอให้ใครอย่าสั่งทำแบบนี้เลย
มันละเอียดมากไงมันต้องประกบ
คือที่เห็นเนี่ยถ้าที่เห็นเป็นใบเนี่ยแล้วก็มีกระจกขั้นกลางและอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนการประกบอยู่
แล้วก็มาประกบแล้วให้มันเป๊ะวันก่อนนะผมไปเจอผู้รับเหมาผมก็ถามเขาพี่การถ้าวันนี้สร้างบ้านแบบผมเนี่ย เอาตกแต่งอย่างเดียวนะเขาบอก400 ล้าน
ก็มีสิทธิ์
ใช่เพราะมันงานฝีมือ
เพราะของมันแพง
เขาบอก
งานครา
ขึ้นเยอะมาก
คุณหมอ 400 ล้านโต๊ะนี้เป็นโต๊ะยาว7
ฟต์ด้วย
เมตร
7 เมตร
7 เมตรโต๊ะนี้
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ไฟไหม้สบง
เฮ้ย
คนละล็อก
คือโต๊ะนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเวลามีผู้ใหญ่มาทานข้าวหรือพวกผู้ใหญ่จากต่างประเทศนะฮะในห้อง
นี่หมอเห็นว่ามีดาราบอลิวูดมาเยอะด้วย
เขาบอกฮอลลีวูดมา
เต็ม
ดูแล
เยอะเหรอ
มาเต็มที่เลยครับ
เช่าถ่ายหนัง
ก็เป็นบางครั้งครับบางครั้งก็ให้ฟรีบ้างบางครั้งก็คิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็รู้จักกันพักพวกอย่างโต๊ะตัวนี้นี่ custom ขึ้นมาหรือว่ามันมีสำเร็จอยู่แล้วครับ
custom ครับตัวนี้ก็เป็นล้านฮะ
เฉพาะโต๊ะ
หมายถึงว่าทั้งเซ็ต
ทั้งเซ็ต
หมายถึงว่าเก้าอี้กับโต๊ะทั้งเซ็ตเกินล้าน
เกินล้านฮะ
26ที่นั่งล้านกว่าบาท
26 ที่ได้ ตัวนี้กัดฟันจริงๆกัด
เพราะอะไรทำไมถึงยอมจ่ายล้าน
เพราะตอนเด็กๆเนี่ยอยู่โรงเรียนหอพักมีกินข้าวโต๊ะยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกบังคับให้กินข้าวในอาหารที่เราไม่ชอบแล้วเราก็สาบานกับตัวเองไว้ว่าวันไหนเวลาเรามีสตังค์ขึ้นมาเนี่ยเราจะสร้างโต๊ะกินข้าวที่มันยาวๆที่เราเคยไม่ชอบเนี่ยแล้วเราจะต้องมีอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกมาเสิร์ฟอยู่บนโต๊ะนี้
รวมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ได้คุณหมอห้องนี้
ห้องนี้ห้องโอ้โหมันไม่ได้คิดแยกเป็นอย่างนั้นอะ
ไม่แยก item ใช่ไหม
เราคิดก่อสร้างรวมอะไรรวมใช่ไหมฮะ
20
ไม่ได้เพราะว่าก่อไปถึงก็10
เกิน
บวกลบ 5
10 บวกลบ 5ก็เหลือ 5
หมอต้องพูด10 ล้าน หมอต้องพูด10 ล้าน
10 ล้าน10 ล้านอ่ะ10 ล้าน10 ล้าน
จบเนี่ยเราแค่ต้องการตรงนี้
ความสวยที่สุดที่ผมภาคภูมิใจที่สุดก็คือเรามายืนอยู่ตรงนี้
โอ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นหมอ เชี่ยนี่มันงานแบบ museum เมืองนอกแบบ
สูงมาก
ใช่
ว่าไอ้เชี่ย
คือตอนแรกเราขับเข้ามาในซอยนะเราเห็นยอดนี้ก่อนนะ
เห็นยอดนี้ก่อนครับก็
ไอ้เหี้ยผมเพิ่งเงยขึ้นไปโหดว่ะ
ความสูงเท่าตึก8 ชั้น
สูงที่สุดเท่าที่เราเช็ดแค่
จากจุดนี้ไปถึงจุดนั้น คึกขนองอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยยอมเป็นหนี้เป็นสินทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะก็ยังจ่ายค่าบ้านยังไม่จบนะแต่เราก็ทำด้วยใจรักอ่ะ
อย่าง chandelier อันเนี้ยเราเห็นมาเยอะแล้วนะ
ใช่
อันนี้
อันเนี้ย
พวงนี้เหรอมันล้านอยู่แล้วอ่ะแต่มันกี่ล้าน
ผมว่า5 ล้าน
มันมีอย่างนี้
เฮ้ย
ผมเป็นคนใช้เงินเป็น chandelier ทั้งหมดเนี่ยนะของผมเนี่ยผมไม่ได้ซื้อที่อิตาลีผมซื้อที่จีน ตัวนี้ตกแค่
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
400,000 จริง
เชี่ยขนลุกอีก
ถ้าซื้ออิตาลี4 ล้านคราวนี้ที่บ้านหลังนี้เนี่ยคุณทายซิว่ามีหลอดดวงไฟหลอดไฟทั้งหมดกี่หลอด
ผมว่าต้องเป็นพันอะ
1,500 หลอด
เชี่ยแล้วเปลี่ยนกันยังไงวะเนี่ย
จะเป็นทั้งสีหรือจะเป็นทั้งการดูแล maintenance เนี่ย
ครับ
คือผมเป็นคนประหยัดผมจะมีช่างที่พี่ชายผมอยู่ที่บ้านนอก
ฮะ
เขาก็จะส่งช่างมาให้ผมสองคนปีละ3 เดือนก็จะมาทำเก็บรายละเอียดทั้งหมดไปให้
อะไรที่ถลงถลอก
อ๋อมันก็ต้อง
ถ้าลง
ก็เก็บหมด
เก็บ
เก็บนู่นเก็บนี่เท่าที่เขาเก็บได้แล้วเขาก็กลับไปต่างจังหวัดแล้วก็อีกปีหนึ่งเขาก็กลับมา
โอ้โหอันนี้จะออกแบบว่า
อ๋อ
dark dark หน่อย
เป็นมืดๆหน่อย
ดักๆเลย
dark dark หน่อย
มืดๆหน่อยห้องนี้เป็นห้องสำหรับปาร์ตี้อย่างเดียวติดเครื่องเสียงไว้ระดับแบบมหากาฬ
โอ้โหมี
นี่ปาร์ตี้ได้
ครบหมด
turn เลยเหรอ
เลย
ครบหมดครบ
หมอ
CDJ
หมด
ก็เอาดีเจมาลงได้เลยเต็มที่เลยโอ้โห
ไม่ต้องมีอุปกรณ์เลยแล้ว
ก็ถ้าปกติจัดปาร์ตี้กันคืนนึงเนี่ยดีเจใช้7 คนดีเจ7 MC 4ทั้งหมด11 คน ทุกๆครั้งที่มีปาร์ตี้
ก็มาที่นี่เลยยาว
ดีเจ 7 MC 4แล้วที่เด็ดของห้องนี้ที่ลากพวกเรามาดูนี่คืออันไหนฮะอยู่ไหนฮะ
มาที่นี่เลยยาว ตัวนี้ครับ
ตรงกลางนี่
บนไหนฮะ
เรื่องเป็นอย่างนี้
แน่เลย
อันนี้คือ chandelier นี้เหรอฮะ
ใช่เห็นไหมมีลูกโป่งติด
อ๋อลูกโป่งมันไปติดเพราะมีจัดปาร์ตี้อะไรมันก็ไปติด
จัดปาร์ตี้ คือมันเป็นอย่างนี้ตอนที่เราซื้อ chandelier มาเนี่ยผู้รับเหมาแม่งเฮงซวยมันใส่โซ่ไม่แข็งแรงไอ้คนติดก็โง่ติดมันขี้เกียจขยับนั่งร้านมันใช้วิธีขยับ chandelier มันบิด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 ตุ้มคือ
หมุนหมุนหมุนบิดไป หล่นมาก็พังแตกหมดนี่
ถ้าพังแตกหมดเลยก็เท่ากับว่า chandelier ตัวนี้เนี่ยตัวนั้นซื้อประมาณ 200,000 กว่าบาท เละตุ้มเป๊ะหมด
จ่ายทิ้ง
ก็จ่ายทิ้งก็ไม่มีใครรับผิดชอบมันลงมาเสร็จปุ๊บพื้นแตก
อ้าว เขามีพื้นแตกอีก
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอนี่รอยแตกเนี่ยเหรออู้หมอมีกรรมกับช่างเยอะเหมือนกันเนอะ
เนี่ยพวกเสาเสาพวกนี้เนี่ย2-3 เสาเนี่ยแตกหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ chandelier มันกระเด็นไงด้วยหลักแล้วการติดตั้ง chandelier เนี่ยนะเขาต้องเอากระสอบทรายหนักเท่านั้นขึ้นติด test ก่อน1
อ๋อเทสก่อน
เดือน
อ๋
แล้วถึงมาติดได้
อ๋อนี่คือเทคนิค
ไอ้นี่
อเอ้ยนี่ไม่รู้เลยนะ
อันนี้
ไม่ทำก็ร่วงลงมาทั้งโซ่เลย
มันต้องมีการกะน้ำหนักก่อนที่จะติดของจริง
เฮ้ยโอ้โห
ถูกต้อง
อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
อันนี้นะ อันนี้ก็คือ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
2 รอบโดนไป
ก็รอบแรกโดนไป 250,000 รอบที่2โดนไป 200,000
เป็น 450,000 สำหรับอันนี้พังไปอันหนึ่งอันนี้ 200,000หมอสุนินตีได้ไหม
450,000 ห้องนี้ตีราคา
อย่าไปตีราคาเลยครับห้องนี้มันไม่มีมูลค่าคุณรวมเหล้าไปด้วยป่ะล่ะ
ไม่รวมเหล้า
แต่ละโซนเนี่ยผมจำเป๊ะไม่ได้อย่าให้ผมพูดแล้วเดี๋ยวมันไปผิดดีกว่าเธอเสียหายตรงไหนเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเสียหายค่าเขียนแบบจ่ายไปแล้ว
เราน่าจะเป็นหลายแสน
500,000 600,000 เราไม่ถูกใจเขาอะไรวะคิดเป็นล้าน
แก้ไม่ได้ถ้าแก้แล้วหน้าบึ้ง
อันนี้คือค่าแบบก็บานด้วยใช่ไหม
ถ้าแบบอย่างเดียวนะ
ค่าแบบ ก็บานด้วย 3-4 เจ้า
3-4 เจ้ารวมทั้งหมดค่าแบบที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณเกือบ4 ล้าน
4 ล้านจ่ายทิ้งนะทั้งแบบโครงสร้างและแบบภายในรวมกัน4
ใช่
ล้านไม่ได้ใช้
จนกว่า หมอนห้องที่นี่ทั้งหมดมีกี่ห้องครับ
7 ห้องคนใช้12ฮะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมด19ห้อง
ใช่ครับ
ถึง20ห้องคนงาน12
นี่ก็ห้องนอนนะฮะ
อันนี้คือของห้อง
ของผมเอง
อ๋อห้องนอนคุณหมอนะ
โซฟาอันนี้ก็เป็น La-Z-Boy ธรรมดาอันนี้ก็เป็น Ralph Lauren นะฮะของ
Ralph Lauren
อุ้ย เอาเราเดินไป
Ralph Lauren
Ralph Lauren ละ
คือส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์เนี่ยคุณหมอจะ custom หรือว่าจะซื้อสำเร็จ
ซื้อสำเร็จฮะชอบตัวไหนก็
เฮ้ยนุ่มจริง
ทยอยซื้อไปไม่น่าแปลง
อันนี้ดี
2-3 แสนมั้ง
โอ้โห ไม่น่าแพงของเขาเฮ้ยแต่นั้น
ไม่ได้แพง แต่ว่าก็มาตรฐาน
คราวนี้สนุกกว่านี้อีก
ยังไงเล่นอะไร
อะไร
เรื่องนี้เรื่องลูกคริสตัลตอนนั้นเนี่ยผู้รับเหมาเสนอมาลูกละพัน
ได้อีก เฮ้ย
ผมก็ว่าเฮ้ย
ไม่ได้นะ
ลูกละพัน interior ผมก็สกิปผมว่าสกิดผมบอกไปสำเพ็งเลยสุดท้ายซื้อได้ที่ลูกละ35 บาท
ใช่เพราะว่าเนี้ยมัน
เขาทำ
จากลูกละพัน
จากลูกละพัน
เขาจะฟันเรายับเลย
เขาจะฟันเราคือเขานึกว่าเราไม่มีทางไปตามหาของแล้วก็ผ้าไหมเขาก็คิดมาอีกราคาหนึ่งแต่ขอโทษทีครับหมอสุนิลนี่แขกขายผ้ามาก่อนนะครับผมโทรไปหาน้องชายผ้าไหมหลาเท่าไหร่ผมบอกนี่ไม่เกิน50
หา
บาทหรอก
เขาตีหลาเราเท่าไหร่คนที่รับเหมาเรา
400-500
เนี่ยนะเพราะฉะนั้นรับเหมาสำคัญเราต้องเช็คราคาด้วยไหมหมอ
เรา น่าจะเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้รับเหมานะ
ใช่
ได้นะหลายคนนะ
รายได้ดีนะผมว่าเยอะเยอะเยอะหมอสุนิลจะเป็นผู้รับเหมาแล้ว
โย่โย่อะโย่โย่ เย้ หมอฟันก็รวยแล้ว
ใช้เงินเป็นก็อีกนึง
โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยหมอ
มานี่
เชี่ย
ห้องน้ำ
อะไรนะ
นี่ความหายนะอันยิ่งใหญ่
คือ นี่เหรอนี่อีกบานหนึ่งเหรอหมอ
จากุชี่
อันนี้150,000
150,000
ทุกครั้ง หลังใช้ไป3 เดือน 1 ระบบจากุซี่ไม่ทำงาน
อ้าว
2 น้ำจะรั่วลงไปห้องน้ำข้างล่างฝั่งซ้าย
อ๋อมันตรงกันอยู่
อ๋อที่เราดู
ตรงกันอยู่ทุกคนก็บอกแล้วมึงอย่าไปเอาอ่างแบบฝังนะอันนี้ถ้าจะซ่อมทีต้องยกผมก็คิดกับช่างที่เชียงราย
อ่า
เขาก็ว่าคุณหมอเอาอย่างนี้เราตัดไฟตัดน้ำตรงนี้หมด
อ่า
น้ำไม่ลงข้างล่างละ
อ่า
คุณดูความทุเรศนะ
ทำไมอ่ะ
ที่ผมทำ
อ๋อนี่ยังไม่จบด้วย
ผมต่อสายอ่อน
นี่คืออะไร เอาสายออกมาเลย
มีสายน้ำอุ่นกับสายน้ำร้อน
อ๋อคือเวลาจะแช่ต้องทำอย่างนี้เหรอ
อ๋อคืออย่างนี้เลย
เวลาจะแช่ก็ปล่อยอย่างนี้ไว้เลย
แค่นี้เอาไว้แค่ตีฟองอย่างเดียว
ไม่มี
แล้วก็ชุชี่อ่ะคุชี่อ่ะ
จากุซี่ไม่มีละแล้วเวลาปล่อยน้ำทำไง
ก็เปิดนี้ได้เลย
ไม่ได้ ถ้าปล่อยน้ำอย่างนี้
เดี๋ยวมันจะรั่วอีกไง
มันก็รั่วอีกไง
ทำไงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าดูด
แล้วดูน้ำมีปั๊มจุ่ม
โอ้โห หมอประหยัดนะเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายหมอเรียนรู้เลยมันไปพลาดตรงไหน150,000นี่คือแบรนด์เขาผิดไหม
แล้วบอก มันเป็นของที่ทำมาจากเมืองจีน American Standard ตอนนั้นเนี่ยมันมีแต่ไซส์แต่มันขนาดเล็กเราก็อยากได้ที่มันใหญ่ๆเราก็เอาสระที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ก็ต้องเป็นของจีนก็จบละ
จบเลย ก็จบเลย
อันนี้คือไม่ยอมบาน
อืม
คือถ้าจะเปลี่ยนมันเรื่องยากจะหาโมเสกสีเดิม
โหยาก
มันต้องเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไรไป
มา
ใช่
เลย
ต้องเปลี่ยนไซส์แล้วต้องยกสูงต้องโดนอีกผมว่าต้องโดนอีก300,000นะ
ใช่ใช่ ก็เลยอ่ะยอมเอาลากสายอ่อนมาฉีดใส่ก็พอถ้าอยาก
ไม่เห็นมีใครรู้ อันนี้ก็ห้องแต่งตัวของภรรยานะฮะ
ครับ
แต่ดูคุณหมอก็ชอบแต่งตัวนะเป็นคนชอบแบบว่า
คือ ชอบดิใช่
street fashion อย่างงี้
ก็ตรงนี้ก็จะมีหมดนะฮะกระเป๋า Hermes แกก็มีทุกสีนะฮะตรงนั้นของภรรยาตรงนี้ของผม
ใช่ เฮ้ยนี่มันร้านเสื้อแล้วหมอ
เฮ้ยนี่มันเหมือน shop แบบ
นี่เรามาอยู่ที่แบบว่า ใช่ไหม
เฮ้ยเหมือน shop แบบ
เหมือน shop เลย
shop เป็น select shop อะไรเงี้ย
นี่คือหมอเป็นคนเสื้อผ้าเนี่ยมีเอาออกบ้างไหมหรือซื้อเข้าอย่างเดียว
ทุกๆ2 อาทิตย์เขาต้องเอาเสื้อผ้าไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเพราะว่าผมไม่ใส่อยู่ในห้อง
ตัวไหนทิ้งตัวไหนทิ้งตอนนี้ตัวไหนจะทิ้ง
วันนี้เลยวันนี้
วันนี้อ่ะวันนี้มา
เอาที่ทิ้งอ่ะมากองตรงนี้ก่อนเฮ้ยโอ้โห
นี่ <laughs> ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
โอ้โห เอามา SuperDoc นี่อันนี้แบรนด์นี้คือหมอก็เกิดความชอบ
ก็ เริ่มจากยาสีฟันฮะหลังจากนั้นมันก็แตกลายไปเสื้อผ้าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ไหม เห็นมีเซิร์ฟสเก็ตอะไรด้วย
ใช่แต่แนวหลักของเราก็ยังเป็นยาสีฟันอยู่ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ Line ID @superdoc นะครับ
วันนี้ทีมงานทุกคนจะได้กลับไป
ถูกต้องครับ
เย้ ไอ้แล้วเสื้อลายแบบว่าเวอร์ซาเช่อะไรอย่างเงี้ยมีทิ้งๆป่ะ
คือช่วงนี้ก็ยังใส่อยู่นะ
ห้องนี้ต่อเติมเพิ่มใช่ไหมหมอ
ห้องนี้ต่อเติมเพิ่มหมดไปประมาณ2 ล้าน
ฮะ
ห้องนี้2 ล้านห้องแต่งตัว
ไปหมดกับอะไรเป็นพิเศษเหรอหมออะไรยากสุดในนี้
ห้อง มันต้องเอาโครงสร้างเลยสิโครงสร้างมันก็ไม่มีไงเดิมนี่เป็นระเบียง
Walk in
ตรงนี้เป็นระเบียงเหรอ
เป็นระเบียงฮะ
อ๋อนี่คือหมอกั้น
กันขึ้นหมดแอร์อย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะถามนิดนึงครับค่าไฟหลังนี้เดือนเท่าไหร่
ไม่แพงนะหลังนี้ประมาณ 70,000 80,000
หูย เดือนหนึ่งต้องมี fixed cost ต้องมี 70,000
เท่ากูส่งผ่อนบ้านแต่ละเดือน
ใช่ไหมแค่ค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
ใช่ไหม
คราวนี้ทุกคนถึงรู้ไงว่าอย่างหมอสุนิลไม่ใช่หมอสุนิลเป็นรวยอย่างนี้
นี่คือค่าไฟ
ค่าใช้จ่ายก็
เยอะ
สูงนะ
เยอะเยอะมากเราดูแลกี่ชีวิตเรามีพนักงานในออฟฟิศกับที่บ้านรวมกันเกือบ100
เยอะนะ
คน
ห้องนี้ห้องต่อไปนี่คือห้องลูกสาวใช่ไหมคุณหมอเอามึงไม่ใช่หมอไป
เรียกมากินข้าว ก็ห้องลูกสาวดูแล้วมันผิดปกติตรงไหนไหม
มันก็ดูน่ารัก perfect
โคตรน่ารักมากเหมือนห้องเจ้าหญิงเลยอะ
ดูน่ารัก perfect เขาบอกผมว่าห้องนี้ถูกดีไซน์ตอนเขาอายุแค่7 ขวบเขาไม่ยอมนอนห้องสีชมพูอีกแล้ว
จริงเหรอ
แล้วก็เตียงของเขาเนี่ยประมาณ
มันไม่เก๋
2-3 แสน
เตียงน่ารักมากใครมีลูกสาวคงอยากสร้างเตียงแบบนี้ให้ลูกสาวนอนอ่ะแต่
ถูกต้อง
เลยใช่ไหม
ลูกสาวพอโตปุ๊บ
เขาขอทุบทิ้ง
จะเอาเสาพวกนี้ออกหมดเลย
แล้วก็เปลี่ยนสี เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ทำเป็นบาร์เหล้า
อ๋อเป็นบาร์เหล้าแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ลูกขอหรือหมอขอ
เป็นบาร์เหล้า ลูกขอ
ลูกขอด้วย
ติดเครื่องเสียงครบเซตชุดดีเจเสร็จแล้วทุบผนังห้องนี้
ก็คือปาร์ตี้ในนี้
ทุกนี้
เอาเตียงไปอยู่ตรงนี้
ผมบอกเลยนะครับ
ให้ลูกเนี่ย
ใครที่กำลังจะทำห้อง Princess ให้ลูกสาวนะครับวัย6ขวบ7ขวบนะครับ
อย่าไปเชื่อเพราะเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกครับคุณรอมันโต
อย่าไปคิดแทนเขา
รอมันโต
ทำเผื่อตอนโต
โอ้โหห้องน้ำสวยว่าหมอห้องน้ำทำใหม่ไหมเขาบอก
อุ้ยโอ้โห ห้องน้ำทุก
ห้องน้ำไม่ทำใหม่ฮะ
คือแต่ละห้องน้ำของหมอสวยแล้วไม่เหมือนกันเลยสีเสือไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้ก็เป็นแบบโมเสกเนาะ
ผมตกลงกับเขาว่าผมจะทำให้ทุกอย่างแต่ผมจะไม่รื้อโมเสกแต่ห้องน้ำเปลี่ยนสีให้
โอ้ เปลี่ยนสีด้วยเหรอ
ไม่ก็นี่ประตูเนี่ย
ชมพูเปลี่ยนหมด
อ๋อแค่ตรงที่เป็นชมพู
น้ำพุ
อย่างหนึ่งที่เราพบก็คือความบานปลายของหลังเนี้ยไปอยู่ที่การดูแลรักษาก็เยอะ
ใช่
เดือนเดือนหนึ่งการ maintenance บ้านนี่ก็เป็นหลักเป็นแสน
ก็ถ้ามาเฉลี่ยต่อปีนะฮะผมว่าถึง
อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากมีบ้านใหญ่ๆแล้วอาจจะลืมคิดถึงเรื่องการดูแลรักษาไป
ถ้าคุณคิดนะครับว่าคุณจะทำบ้านหลังใหญ่นะ
นะ
คุณบวกความอลังการไปอีก 40% ทำใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยวทำไปสักพักคุณจะติดใจแล้ว
เดี๋ยวมันจะใหญ่กว่าเดิมอีก
คุณอยากได้ใหญ่กว่าเดิมถ้าคุณคิดว่าคุณมีห้องรับแขก3ห้อง
ถ้าคิดว่าแค่นี้พอ
คุณต้องทำ5ห้องหรือถ้าคุณมีลูก2คนลูก3คนอ้าวถ้าคุณคิดว่าตอนเขาแต่งงานเสร็จแล้วถ้าเขาไม่ได้แต่งออกอะถ้าเขาแต่งเข้าเขาก็ต้องการห้องสำหรับลูกเขาอีก2คนเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตังค์สร้างบ้าน7ห้องนอนคุณควรจะสร้าง14ห้องนอนด้วยซ้ำไป
อันนี้จริงนะคือไม่ต้องเป็นบ้านใหญ่ก็ได้อย่างบ้านผมเนี่ย 3ห้องนอน1ห้องน้ำอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราห้องนึงลูกห้องนึงฟรีไว้ห้องนึง
อ่ะ ครับ
พอเหลือเฟือพออยู่ไปอยู่มา เริ่มไม่พอ
มันไม่มีคำว่าพอในการสร้างบ้านสำคัญที่สุดให้ดูกระเป๋าตัวเอง
แล้วถ้าคนดู EP นี้อยากทำบ้านแบบไม่บานปลาย
อืม
มีทริคไหมหมอ
ใช้สถาปนิกที่ถูกต้องอันดับแรกนะครับผู้รับเหมาที่ดีนี่ก็ ต้องจุดธูปไหว้พระ นะครับว่าถ้าคุณจะ
เพราะว่าดูตีกับหมอตลอดนะรับเหมาอ่ะเพราะบ้านนี้จะมีปัญหาที่รับเหมาตลอด
ขอให้เราได้เจอกันเหรอหมอ ใช่
วัสดุก็ที่สำคัญก็คือเรื่องเลือกวัสดุที่มันดีเดี๋ยวนี้มีเยอะมากมายคุณไปเดินโอ้โหตามห้างที่มันขายของเนี่ยคุณจะสะดุ้งเลยว่าแบบของไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนละ
เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าไม่อยากบานอ่ะควรจะแบบก็ต้องศึกษานิดนึงก่อนที่จะสร้างบ้านว่าพวกวัสดุผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่บ้างตามตลาดเนาะเราจะได้เช็คกับรับเหมาได้อะไรได้
แล้วก็พอได้รู้จักหมอแล้วจะรู้ว่าจริงๆหมอเป็นคนเลือกใช้เงิน
อืม
นะบางอย่างหมอยอมจ่ายหลายๆอย่างหมอไม่ยอมจ่ายนะ
ใช่
แล้วหาในสิ่งที่ถูกที่สุดนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะงบบ้านเท่าไหร่อ่ะ
อืม ครับ
ยิ่งขยันจะยิ่งหาของที่ถูกลงได้
ใช่ศึกษาไว้ก่อน
ใช่
โอเควันนี้ก็
ครับ
ได้เปิดคฤหาสน์ของคุณหมอสุนิลแล้ว วันนี้ถือว่าเอาไอเดียหมอไปปรับใช้กับบ้านตัวเองแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณหมอมากนะฮะ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ับ
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ
โย่โย่เจอกันใหม่โจ้โจ้
โอ้ย
หลังๆเหนื่อย
มาแล้วครับมาแล้วครับตามสัญญาของแฟนๆรายการนะครับใครที่กำลังมี plan ที่จะทาสีบ้าน renovate บ้านนะครับอย่าลืมครับท่องไว้เลยสีทาภายในส่วนผสมจากธรรมชาติ TOA Organic Care ใครที่ยังงงๆสงสัยอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมเอ๊ะทาได้แล้วต้องอยู่ภายในกี่วันเป็นยังไง ไปถามกันเองเลยนะครับรุ่นนี้มีสีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสีมากให้ทักไปถามได้ที่ Line Official Account ของ TOA ผมย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง @toa-paint ครับหรือว่า Facebook ก็ได้ Facebook Page นะครับ facebook.com/toapaint ครับหรือว่าเว็บไซต์ครับ www.toagroup.com หรือง่ายๆเดี๋ยวเรามีลิงก์ในแคปชั่นหรือว่า top comment ข้างล่างให้นะครับคลิกลิงก์ได้เลยหรือถ้าใครคลิกลิงก์ไม่ถูกก็เดี๋ยวมี QR code สแกนได้ครับ ไหว้แล้วนะครับอย่าลืมครับห้ามลืมเลยนะครับสีทาภายในที่พรีเมียมเพื่อบ้านแล้วก็คนที่เรารักครับ TOA Organic Care ครับวันนี้ลาแล้วครับไม่ไหวยิ่งดูยิ่งหดหู่เราทำอะไรอยู่ บ้านรวยมาก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ห้องอัดเพลง แล้วก็เอาแล็ปท็อปมาตั้งตัวเดียวแล้วก็เราก็ร้องเพลงตัวนี้แล้วก็
อันนี้ไว้ไลฟ์อะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ
ไม่ไว้ออกเพลงฮะหมายความว่าทำเพลงฮะ
ออกเพลง
น้ำพริกเหรอ
น้ำพริก
น้ำพริกดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่ง
เฮ้ย แตงแตงแตง
ถึงเราไม่ค่อยมีนั่นน้ำพริกปลาทู
โอ้ยเก่ามาก
ใช่ดิ <laughs> โทษทีโทษที
SuperDoc คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบปูจ้าคนงาม
พอไปถึง SuperDoc เอิ้นถามตาจะไล่ปิดประตู
ปั๊ม
เอ้ย
เอ๊ะตลาดมโน
เป็นแบบว่าพื้นเมืองนิดๆ
อ๋อหลังจากนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนเลยครับ
เฮ้ยโอ้โห
จากเรื่องเพลงก็คือเปลี่ยนไปแล้วไปดูขบวนแล้ว
เฮ้ย ห้องนี้ก็น่าจะสัก
ไม่มีอะไรก็คุมอะไรไม่ได้เลย
เท่าไหร่สักเท่าไหร่
ห้องนี้มี10 ล้าน
บอกมึงก็ตีเวอร์
ไม่ถึงสาธุขอให้ราคาที่พวกคุณพูดนี่มันเป็นจริงนะครับแล้วก็ผู้จัดการธนาคารที่ผมกู้เงินอยู่เพิ่มวงเงินให้ผมนะครับ
ครับ ครับครับ ครับถ้าดูรายการของเราแล้วก็ชอบแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง One Playground ด้วยนะครับ
โจ้โจ้ตรงนี้เลยครับโจ้โจ้
อันนี้ย้อนหลังนะครับดูครับหลายหลังเลยครับนี่ย้อนหลังเลยครับอ๋อ
ย้อนหลังตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่